ครับผม งานที่พ่นสีเสร็จแล้วนะครับ ลงแลกเกอร์อะไรเรียบร้อย แล้วก็ ติดกระดูกงูกันบาดหมดแล้วนะครับ ก็มีแค่ตรงนั้นตรงท่อไอเสียเราจะไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเจอความร้อนแล้วเขาจะเปื่อยนะครับ ก็บังโคลนทำแถมให้นะครับ ฝาครอบนะครับ ล้ออะไรพวกนี้ทำสีหมดแล้วนะครับ โครง เคลือบแลกเกอร์เรียบร้อยนะครับ สาลีพ่วง เดี๋ยวเอา หัวบอลมาใส่นะครับ เพราะว่า ท้ายผมติดหัวบอลไว้ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะรีวิวให้ดูนะครับ เพราะตัวนี้จะยกดำได้นะครับ ยกดำเปิดท้ายนะครับ ยกดำได้เปิดท้ายได้นะครับ อันนี้เปิดท้ายนะครับ นะครับ เปิดท้ายง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็ยกดำได้นะครับ เดี๋ยวจะให้ลูกชายสลับยางเพราะยางมันผิดลายหน่อย นะครับ โอเคเรียบร้อยสำหรับ รถไถจิ๋วเตรียมส่งที่จังหวัด นครสวรรค์นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ประกอบเป็นตัวรถแล้วก็ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ไม่ทันนะครับ โอเคครับอุปกรณ์ลูกค้าก็จะมีตัดหญ้า ดันดิน แล้วก็สาลีพ่วงนะครับ เครื่องยนต์เป็นดีเซล10แรงนะครับ ส่วน อย่างที่ผมบอก ชุดเกียร์ชุดเฟืองท้ายเราใส่ชุดใหม่ให้นะครับ ชุดใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมนะครับ ระบบจะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค ให้ดูอุปกรณ์โดยรวมนะครับทำสีสวยนะครับแหลมเลยนะครับ ทำสีเสร็จฝนก็ตกลงมา <laughs> เกือบไม่ทันนะครับ เกือบไม่ทัน <coughs> โอเค ท่านใดสนใจก็สอบถามได้นะครับ จริงๆอยากให้โทรมาสอบถามนะครับ เพราะว่า จริงๆบอกราคาได้นะครับ ราคาเริ่มต้นเราก็อยู่ที่ 34 ใบเทานะครับ กับ 1 ใบม่วงนะครับ แต่ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่า แต่ละคนน่ะต้องการ อุปกรณ์ไม่เหมือนกัน แต่ละคนต้องการเครื่องยนต์ไม่เหมือนกัน แต่ละคน งบมีไม่เหมือนกัน นะครับ ก็เลยต้องคุยเป็นเคส by เคสไปนะครับ ก็คือคุยเป็นรายๆไปนะครับ มันก็จะได้ ตอบได้ครบถ้วนนะครับ แต่ถ้าเราบอกเป็นราคาจบๆไปเลยเงี้ย มันก็จะ ลำบากในการที่จะคุยต่อนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ